สาธุครับท่านจินตนาสิริโภไคย ผู้เดินมรรคในดับสอุปาทิเสสนิพพานธาตุหรือสัมมาญาณะ อ่ะวันนี้อาการจิตของท่านอาจารย์จินตนาสิริโภไคยเป็นยังไงบ้างครับ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ ก็ อาการทางจิต มีมีเมื่อเมื่อวานเจ้าค่ะที่ ที่มีการรวมรวมสมาธิเจ้าค่ะ คือ ขณะ กำลังขับรถเจ้าค่ะ ก็รู้สึกว่าจุกจุก จุกจุก ตรง หน้าหน้าอกเจ้าค่ะเหมือนจะหายใจไม่ออกเนี่ยแล้วแล้วลมเขาก็หาย ข้าพเจ้าแผ่เมตตาแล้วก็ แล้วก็ทำ สัพพะเจ้าค่ะวนรอบก็มีความเบาความโล่งเจ้าค่ะ ไป ประมาณ ยี่สิบนาทีเจ้าค่ะขับรถก็ ทำวนต่อเนื่องเจ้าค่ะ สัพพะแล้วก็ก็เพราะอวิชชานั่นระดับด้วยการสำลอกโดย ไม่มีเหลือ สังขารจึงดับสละสลัดคืนซึ่งอุปทานขันธ์ห้าแล้วก็แผ่เมตตาวน เจ้าค่ะก็มีความโปร่ง ความโปร่งความโล่ง เหมือนสมองโล่งค่ะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
กราบสาธุ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
ก็ ขณะ ลงไปรับน้องแล้วก็กลับ กลับมาบ้านก็ก็ยังรู้สึกว่าลมหายใจ ละเอียดเจ้าค่ะ จะจะมีความรู้สึกตรงนี้มาตั้งตั้งแต่ตอนรับธรรม กับท่านอาจารย์ วันวันก่อนนู้นเจ้าค่ะก็ขณะขณะรับธรรมก็รู้สึกว่าเหมือนจุกๆตรงหน้าอก ตรงช่วงท้ายเจ้าค่ะแล้วก็ แล้วก็วางสายจากท่านอาจารย์แล้วก็กลางคืนกลางคืนก็ ขณะเปิด เปิดคลิปฟังเจ้าค่ะก็ รู้สึกว่ามีการจุกๆแล้วก็เหมือนลมหายใจจะไม่มีเงี้ยแต่ก็น้องก็กวนตรงนั้นก็หายไป แล้ว แล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งก็ ขณะช่วงช่วงบ่ายเจ้าค่ะที่ขับรถก็ พอพอนั่งรถปุ๊บก็ไม่ไม่ได้เปิดคลิปนะเจ้าค่ะก็คือเขาเขาก็รวมรวมเลยเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็ สัพพะ วนรอบอะค่ะแผ่เมตตาก็ ทำได้แบบเบาโล่งนะเจ้าค่ะ เป็นเวลาเป็นชั่วโมงเจ้าค่ะ
สาธุครับ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือเข้าสู่ระบบจิตตั้งมั่นในทิฏฐธรรม นะครับ เมื่อเขามีความตั้งมั่นก็จะ เข้าสู่ของระบบของสหรคตะ นะครับ ซึ่งเป็นสหชาติปัจจัย นะครับ ในสหชาติปัจจัยกับสหรคตะก็รวมกัน นะก็เป็นธรรมอันเอก ที่ผุดขึ้น นะที่ผุดขึ้น นะก็จะทำให้ท่าน ทราบชัด รู้ชัดตามความเป็นจริงว่ามันทุกอย่าง ทั้งในอดีต ปัจจุบันอนาคตก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในทางธรรมะในโสสมินโสตา ใช่ไหมครับก็เพราะวิชานั้นแหละดับได้การสำลอก โดยไม่เหลือสังขารจึงดับสละสลักคืนถึงอุปทานขันธ์ห้า นะครับที่เป็นที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในทางธรรมะในโสสมินโสตา และท่านก็กำหนดแผ่เมตตาใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะแผ่เมตตาได้ต่อเนื่องเลยเจ้าค่ะ
ต่อเนื่องเลยไม่มีอะไรมาสะดุด ก็ทำไม่ให้เกิดความยินดีความเพลิน ในความพอใจที่จะทำให้เกิดนันทิได้ นะผู้เดินมรรคก็จึงสามารถดับผัสสะ ต่อเนื่องได้ตลอด นะครับทั้ง สิ่งที่จะผุดขึ้นมาหรือถึงที่จะไปปรุงแต่งหรืออยู่กับปัจจุบัน นะก็จะทำให้เกิดการรวม รวมอินทรีย์ อินทรีย์ห้าปรากฏ แล้วก็ทำให้เกิดความ เบากายเบาจิตณขณะปัจจุบัน นะครับเคยเกิดแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ก็ช่วงช่วงก่อนไม่ไม่เคยเกิดเจ้าค่ะก็มีมีช่วง ช่วงวันก่อนนะเจ้าค่ะที่รับธรรมกับท่านอาจารย์แล้วก็มีเกิดมา ช่วงกลางคืนแล้วก็ ของของเมื่อวานตอนบ่ายอย่างอย่างเห็นได้ชัดเจ้าค่ะ
อืมเกิดมากี่ครั้งแล้วครับท่านอาจารย์
เกิดสามครั้งเจ้าค่ะ
ท่านก็เดินมรรคมาเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วท่าน
ขณะปัจจุบัน
อาสาธุในขณะปัจจุบันเพราะนั้นก็เท่ากับที่ท่านกำลังเดินมรรคอยู่ นะครับ สิ่งที่ท่านดับผัสสะ นะครับสิ่งที่ท่านกำลังดับผัสสะต่อเนื่อง ซึ่งถ้าท่านไม่ดับผัสสะ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะเกิดความเพลินเจ้าค่ะก็ ก็ จะเห็นอดีตอะค่ะอดีตแล้วก็ เขาก็จะปรุงแต่งเป็นอนาคตอะเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุนั่นก็หมายถึงท่านกำลังจัดการอาหารของความไม่รู้ใช่ไหม ก็คืออวิชชาก็คือกาวาลีกาลีหาร เห็นไหมเมื่อท่านกำหนดรู้ตรงเนี้ย
เจ้าค่ะ
กำหนดรู้ตรงเนี้ยกำหนดในความยินดีซึ่งเขาจะเกิดแต่เบญจกามเนี่ย เขาก็ไม่สามารถเกิดได้ ถูกไหมในเบญจกามห้าที่กามคุณนี่แหละ ใช่ไหมเมื่อท่านกำหนดรู้ตรงเนี้ยความยินดีต่างๆเนี่ย เบญจกาม ก็ไม่สามารถเกิดได้ก็ท่านก็เท่ากับท่านน่ะ เข้าใจในสังโยชน์สิบไหม ซึ่งเป็นเครื่องชักนำเนี่ยใช่ไหมที่ทำให้มาสู่โลกนี้ก็จะไม่มีอีก ถ้าท่านเข้าใจในสภาวะ ในระบบของสังโยชน์สิบ นะครับ นะครับเพราะนั้น สภาวะต่างๆตรงนี้ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่สามารถ ที่จะมาดึง ให้ท่านเข้าสู่ระบบได้ ในที่เป็น กิเลสทั้งหลายแหล่เพราะนั้นในสักกายทิฏฐิ ในตัวตนของท่านในความรู้สึกในการที่รับมาแล้วและเข้าใจแล้วเนี่ย จะปล่อยวางได้ไหม
ไม่ไม่ ปล่อยวางได้เจ้าค่ะจะไม่ไม่ยึดไม่ ไม่มีเข้ามาเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นในในสภาวะที่เป็นวิจิกิจฉาท่านยังลังเลสงสัยในธรรมพระองค์อีกไหมล่ะ
ข้าพเจ้าศรัทธาอย่าง อันยิ่งเจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นในศีลตปมาสเนี่ยใน สภาวะเนี้ย ท่านก็เข้าใจในธรรมพระองค์เพราะฉะนั้นจะไปนับถือ ท่านอาจารย์องค์อื่น หรือ นักบวชชีพราหมณ์ท่านอื่นอีกไหมล่ะ
อ่า อ่ามีแต่ของพระองค์เจ้าค่ะคือ คือเกิดกับตัวข้าพเจ้า ทั้งสมาธิขณะปัจจุบันเจ้าค่ะ
เพราะนั้นในการเดินมรรคของท่านในกามราคะทั้งหลายที่เข้าไปสู่ในสมาธิเนี่ย ท่านติดอกติดใจในสมาธิไหม
ไม่ยึดเจ้าค่ะ
อืมไม่ยึดในกามทั้งหลายแหล่เนาะในกามราคะ
ปล่อยหมดเลย
ในปฏิฆาสัญญาการกระทบกระทั่งทางจิตในบุคคลรอบข้าง เป็นยังไงล่ะ
ข้าพเจ้าก็ รู้ข้าพเจ้าก็ปล่อยเจ้าค่ะ
อืมสาธุดังนั้นการที่ไปกระทบกระทั่งทางจิต เมื่อกระทบปุ๊บก็วางกระทบปุ๊บก็วางใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
ในรูปราคะ ที่จะไปติดใจ ในสมาธิต่างๆชอบไหมสมาธิสนใจไหมติดใจสมาธิไหม
อืมไม่ติดใจเจ้าค่ะคือวางเบาหมดเลย
เบาหมดเลยไม่ยึดไม่ติดกับสมาธิที่เป็น
เจ้าค่ะ
รูปราคะและก็อารูปราคะล่ะ ทำชั้นลึกที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปอีก ตั้งแต่อากาสานัญจานะวิญญาณัญจานะกินจานะเนวสัญญานาสัญญาสัญญาเวโรธ ยังชอบอยู่ไหมหรือไม่เอาแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ยึด ไม่ยึดไม่เอาเจ้าค่ะปล่อย
ไม่ยึดไม่ติด นะครับ เพราะฉะนั้นในในการที่เราเดินมรรคอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เป็นไงตัวตนเป็นไงบ้างการวางอัตตาที่หนึ่ง วางอัตตาสองวางอัตตาสามวนรอบหนึ่งอาการสิบสองวนรอบสองอาการสิบสองวนรอบสามอาการสิบสาม ทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ยังมีมานะอยู่ไหม
อืม ก็จากเริ่มต้นเจ้าค่ะก็จะปล่อยบางเบาลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะแล้ว อ่า พอทำสูงขึ้นก็จะไม่ยึดเลยเจ้าค่ะแม้แต่ แม้แต่ตัวเอง แม้แต่ คน รอบข้างเจ้าค่ะก็เป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเจ้าค่ะก็ เห็นเป็นอนิจจังเจ้าค่ะ
อืมสาธุ นะแล้วก็ ที่ท่านเดินมรรคมาเนี่ยทุกวันเนี่ย สงบระงับปานีเป็นธรรมชาติหรือว่าฟุ้งซ่าน
สงบระงับเจ้าค่ะเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ
อ่าใช่ไหมก็เกิดการสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติแล้วยังกระเสือกกระสนทุรนทุรายไหม
ไม่กระเสือกกระสนเจ้าค่ะจะเป็นธรรมชาติ ง่ายๆเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ
ไม่ยึดไม่ติดเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็จะเข้าสู่ระบบของอุทธัจจกุกุจจักซึ่งไม่ยึดไม่ติดนะครับทำให้ท่านได้วิชาใช่ไหมท่านก็เกิดวิชาขึ้นมาเพราะนั้นไอ้ที่ทำมาทั้งหลายแหล่มันก็เป็นอวิชชา เพราะความไม่รู้ พอเข้าใจในความรู้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้ท่านรู้อริยสัจรู้ตามความเป็นจริงใช่ไหม
ตามความเป็นจริงเจ้าค่ะตาม ที่พระองค์ตรัส ทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ
อืมสาธุ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ท่านเจอเนี่ยที่ท่านไป รับสภาพธรรมต่างๆที่ไป เดินทางแต่ละวันแต่ละวันก็เหมือนการเดินทางไกล ใช่ไหมครับระหว่างกิจการงานและที่ท่านเกิดนี่ก็เกิดจากสภาวะปัจจุบันหมด นั่นก็หมายความว่ากายคตาสติของท่านทำงานสมบูรณ์ไหมครับ สามารถที่จะดับผัสสะ
สมบูรณ์
ทางตาหูจมูกลิ้นกาย
สมบูรณ์เจ้าค่ะ
ใช่ไหมก็จะต้องสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถจะรวบรวมธรรมได้ ใช่ไหมครับเพราะนั้นในกายคตาสติของท่านก็จะอยู่กับจิตอธิษฐานการงานเช่นกัน ถึงจะเดินมรรคได้ถูก ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะไปดับราคะดับโทสะโมหะ ใช่ไหมที่ทิมานะโสกาลังเลได้ ถูกไหมครับ
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทำกับธรรมชาติเจ้าค่ะอยู่กับอาชีพอยู่กับครอบครัวเจ้าค่ะ
แล้วท่านยัง อืมสาธุเพราะนั้นอารมณ์ต่างๆที่ท่านพอใจไม่พอใจมีสุขมีทุกข์เนี่ย ท่านยังปรารถนาในอารมณ์เหล่านี้อยู่ไหมล่ะ
อืม ข้าพเจ้าปล่อยหมดเลยเจ้าค่ะไม่ไม่ยึดไม่เอามาใส่ใจเจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรท่านถึงปล่อยได้
ก็ ข้าพเจ้า ดับผัสสะเจ้าค่ะแล้วก็สลัดคืนเจ้าค่ะ
อืม
ก็ เป็นลำดับ
สาธุ นะครับก็จะทำให้ท่าน ปัจจุบันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจาก ได้สนทนาแล้วกับเรา
ข้าพเจ้าก็ลมละเอียดมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ณปัจจุบันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อืม มีตัวตนอยู่ไหมล่ะ
ไม่มีเจ้าค่ะก็ ไม่ยึดไม่ติดอะค่ะอยู่ในสภาวะแบบสมองโปร่งๆไม่ไม่ยึดไม่ติดไม่ สนใจ ก็ สลัดคืนเจ้าค่ะ
อ่าสาธุนะเพราะนั้นในสภาวะที่องค์ตัดนี้ก็จะทำให้ท่านเนี่ย รู้รอบ เข้าใจ ในการเดินมรรคตามที่องค์ตัดได้ ใช่ไหมครับก็ก็จะเข้าใจเป็นลำดับลำดับ นะครับเพราะนั้น ในสภาวะตรงเนี้ย ก็จะทำให้ท่าน มีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นลึกซึ้งขึ้น เป็นลำดับลำดับ นะครับ ที่จะเข้าสู่ระบบของสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะครับ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เพราะนั้นสิ่งที่ท่านได้รับแล้วได้เข้าใจแล้วก็จะทำให้ท่าน หลุดออกจากสังโยชน์ ในการสิ้นรอบที่จะหลุดพ้น ด้วยความเป็นจริง เพราะอะไรเพราะว่าท่านได้เสวยอารมณ์ ได้รับอารมณ์ในการที่ พอใจไม่พอใจยังเสวยสุขทุกข์อยู่ ด้วยสภาวะที่อยู่กับอินทรีย์ห้าเหล่าเนี่ย ซึ่งเป็นธรรมชาติ ซึ่งยังไม่ได้บุบสลายยังไม่ได้เพราะเพราะว่าอะไรเพราะชีวิตเป็นปัจจัยอายตนะยังมีอยู่ เมื่อท่านได้เสวยแล้วก็ตั้งอยู่เมื่อเขาตั้งอยู่จะไม่เกิดปรากฏการณ์ใดๆเกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะ ดึงใจให้ท่านลงไปได้ที่ทำให้เกิดนันทิในความเพลิน ใช่ไหมครับ จึงไม่สามารถที่จะมากระเพื่อม ราคะโทสะโมหะ ที่จะทำให้ท่านเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาได้ เพราะนั้นเนี่ยแหละคือการเข้าสู่ระบบของสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ โดยบริบูรณ์ นะครับ อันนี้ก็ ขออนุโมทนาสาธุให้กับท่านอาจารย์จินตนาสิริโภไคยผู้บรรลุสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะครับ
ขอกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
นะครับนี่ก็อยู่ในระบบของ สัมมาญาณะ นะครับแล้วท่านจะปฏิบัติต่อไหมครับ
ก็ ปฏิบัติต่อเจ้าค่ะตามท่านอาจารย์
สาธุ
เพื่อให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ เจ้าค่ะ
สาธุ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ข้าพเจ้าก็กราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะก็ อ่า ก็เป็นผู้ ตั้งใจปฏิบัติเจ้าค่ะเพื่อ ท่านอาจารย์ศิษย์เยอะก็ จะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็ทำแล้วก็ได้ จะผ่านมาโดยไม่ยากไม่ลำบากเจ้าค่ะ
มีอะไรจะกล่าวฝากศิษย์น้องไหมครับ
ก็ ก็ทำทำตามท่านอาจารย์อย่างเดียวเจ้าค่ะแล้วก็ มีความเพียรนะคะแล้วก็ มีปัญญา ที่ท่านอาจารย์ สอนเจ้าค่ะแล้วก็ จะถึง จะสามารถถึงอ่า ที่สุดแห่งทุกข์ได้เจ้าค่ะก็ เพราะว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติก็อยู่กับการงานอยู่กับการเลี้ยงลูก ตั้งแต่อายุแปดเดือนนะเจ้าค่ะก็ยังยังสามารถทำได้ ก็อยากให้ทุกท่าน อย่าประมาทเจ้าค่ะให้ ฉกฉวยเวลานี้เอาไว้เจ้าค่ะ ก็จะเป็นจะไม่เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลังเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับตอนนี้ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วครับตั้งแต่เลี้ยงมาตั้งแต่แปดเดือน
ตอนนี้สี่ขวบนิดหน่อยเจ้าค่ะ
อ๋อก็ใช้เวลาสามปีกว่าเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็อยู่กับเจ้าเทวดาองค์น้อยมาตลอด นะ
เจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงครับเดี๋ยวนี้แข็งแรงดีไหมเจ้าเทวดาองค์น้อยดื้อซนอะไรไหม
เอง ตอนนี้แข็งแรงขึ้นเจ้าค่ะ
อืมสาธุ
สุขภาพดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดีแล้วดีแล้วอ่ะถ้างั้นเราก็ขออำนวยพรให้กับท่านอาจารย์จินตนาสิริภูไข่เนาะ เข้าไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์คือสัมมาวิมุตติหรือวิมุตติญาณทัศนะ ในการต่อไปนะครับบัดนี้ท่านก็ได้บรรลุสอุปาทิเสสนิพพานธาตุอย่างบริบูรณ์แล้วนะครับ เอาละนะขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์จินตนาสิริภูไข่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ แล้วตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ